สวัสดีค่ะ มาดูผลงานนะคะ หลังจากที่เราฉีด กาแฟกับเครื่องดื่มชูกำลังไปนะคะ นี่มาดูผลงานนะคะ ต้องบอกว่า อุปสรรคในการปลูกพริกเยอะมากเลยนะคะ หน้าฝน ฝนเยอะอย่างนี้นะคะ นี่เราทดลองนะคะ กาแฟค่ะ กาแฟดำเรานี่แหละค่ะ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ฉีด ต้องบอกว่าฉีดปุ๊บเย็นๆมาฝนก็ตกใส่นางแล้ว แต่นี่อุ้ย เป็นเม็ดแล้วนะคะ ใครที่ชื่นชอบพริกป๊อปนะคะ นี่รอได้เลยนะคะ นี่รอได้เลยนะ นี่ดูดอกของเขานี่ นะคะ แล้วเราก็จะมีอีกสูตรหนึ่งนะ ปูนแดงนี่แหละค่ะ เดี๋ยวรอแช่น้ำก่อนนะคะ ต้องบอกว่า ใช้ทุกวิธีละค่ะ ตอนนี้เนาะ ต้องบอกว่านี่ใช้ทุกวิธี ใบหยิกก็มี แต่ก็มีดอกอยู่นะจ๊ะ ใบหยิกก็มีนะคะ นี่กำลังเป็นดอกเลยนะคะ <laughs> เอ๊ะต้องบำรุงด้วยกาแฟอิสระมังนี่ นะคะ นี่มีดอก อยู่นะคะ ต้องบอกว่าฝนตกทุกวันฉีดอะไรไปก็ไม่ทันจะได้อะไรฝนก็ตกใส่อีกแล้วนะคะ นี่ดูกำลังเป็นดอกเลยจ้า เดี๋ยวต้อง พ่นบำรุงด้วยกาแฟอีกสักครั้งสองครั้งละมั้งนี่ กาแฟก็จะช่วยเรื่องแมลงได้ด้วยนะคะนะ ถ้าโดนตัวตรงๆเขาเนี่ยจะทำให้ เขาเรียกว่าแมลงเนี่ยก็จะแบบ คล้ายๆหยุดหายใจไปเลยนะคะ นี่ โอ้ย ใครชื่นชอบ พริกกะเหรี่ยงพริกป๊อปรอได้เลยนะคะ นี่ กำลังเป็นเม็ดแล้วจ้า อุปสรรคเยอะมากหน้าฝนแบบนี้ โอ้ยแต่เห็นเม็ดเขาแล้วชื่นใจมากเลยค่ะ พริกอีป๊อปของเรา มาดูผลงานหลังจาก พ่นกาแฟผสมเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ต่อไปก็ปูนแดงนี่ค่ะ ปูนกินหมานี่แหละค่ะ ซื้อมาแล้วนะคะ เดี๋ยวรอแช่น้ำไว้สักหนึ่งคืนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพ่นอีกทีนึงนะคะ สวัสดีค่ะ